หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Yasanada สุขุมพงษ์เลขที่สิบเจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐิชา ทุกยอดค่ะ เลขที่สิบแปด
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอุ้มพรสุรศิริเลขที่ยี่สิบค่ะ
หัวข้อที่จะพูดนะคะ คือเรื่องพฤติกรรมของผู้บริโภคและคุณค่าตราสินค้าคาเฟ่อเมซอนค่ะ เจ้าของผลงานคือปณิภา ฤทธิ์โสม มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ คนรุ่นใหม่หรือวัยรุ่นหันมาดื่มกาแฟกันมากขึ้นค่ะ โดยผู้บริโภคที่มีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี คิดเป็นร้อยละสิบค่ะ ขณะที่กลุ่มผู้บริโภคที่อายุมากกว่า สามสิบ ปี คิดประมาณร้อยละสี่สิบค่ะ สอดคล้องกับข้อมูลของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่รวบรวมสถิติการดื่มกาแฟในประเทศสหรัฐอเมริกาต่อเนื่องกว่า หกสิบเจ็ด ปี พบว่ากลุ่มคนอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี ดื่มกาแฟเพิ่มขึ้นจากร้อยละสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยละสามสิบหก และกลุ่มคนอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า เพิ่มขึ้นจากร้อยละสิบเก้าเป็นร้อยละสี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นผลมาจากการขยายตัวของสังคมเมืองและการติดต่อสื่อสารที่ดีขึ้นค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของวิจัยค่ะ การวิจัยเชิงสำรวจในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคต่อตราสินค้าคาเฟ่อเมซอนในเรื่องของการรับรู้ของผู้บริโภค ทัศนคติ และพฤติกรรมการซื้อ คุณค่าตราสินค้าคาเฟ่อเมซอนของผู้บริโภคค่ะ วิธีการพัฒนารวมถึงเครื่องมือนะคะ ใช้แบบสอบถามในการเก็บข้อมูลออนไลน์จากกลุ่มตัวอย่างอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ที่อาศัยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ที่เคยซื้อเครื่องดื่มกาแฟจากร้านคาเฟ่อเมซอนโดยใช้บริการอย่างน้อย สาม ครั้ง ภายในระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา จำนวน สองร้อยแปด คนค่ะ ผลการทำวิจัยนะคะ พบว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมต่อตราสินค้าคาเฟ่อเมซอนและคุณค่าตราสินค้าคาเฟ่อเมซอนเชิงบวกทั้งหมดค่ะ ดังภาพเลยนะคะที่แนบไว้
และเหตุผลที่สนใจวิจัยนี้นะคะ คือ สนใจข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ความรู้ที่ได้รับนะคะ คือวิธีการตอบสนองต่อความต้องการที่มากขึ้นและความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
ส่วนแหล่งอ้างอิงสามารถกดเข้าไปดูเล่มเต็มได้ที่ลิงก์เลยนะคะ